กับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าว ไมชาเนล แล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้จะพาไปเล่นน้ำที่ถนนสีลมกันนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับผม พอถึงอนุสาวรีย์ชัยก็ ฝนกระหน่ำลงมาเลยนะครับผม ยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะครับ ฝนตก แรงมากนะครับผม จอดแวะถ่ายวิวบรรยากาศที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ถึงบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ จะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูด้วยกันนะครับผม ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับผม ฝนตกหนักมากนะครับ ยังไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์เลยนะ เปียกก่อนแล้วนะครับผม อันนี้ถ่ายจาก อยู่บนสกายวอล์กนะครับ ข้างบนนะครับ ถ่ายวิวบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ตอนนี้เราจะไปเล่นน้ำที่สีลมนะครับผม แล้วก็พอออกจาก สีลมเราก็จะไปที่สนามหลวงต่อนะครับ รอติดตามชมคลิปตอนต่อไปได้เลยนะครับผม ฝนเริ่มลงเม็ดลงมาแล้วนะครับ เริ่มปล่อยๆลงมาแล้วนะครับผม เมฆเริ่ม มาเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับผม ดีแต่ตกนิดเดียวนะครับผม นี่นะครับ ฝนตกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ น้ำเต็มถนนเลยนะครับผม ยังไม่ถึงสีลมเลยนะ ฝนแม่งกระหน่ำลงมาเลยนะครับ ฝนตกก็ไม่กลัวนะครับผม ยังดี ที่ว่า ฝนมันตกไม่นานนะครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม หลังจากนั้นมันก็แดดออกนะครับ ก็ ไปเล่นน้ำต่อนะครับผม ความพยายามที่จะเล่นน้ำ ไม่เคยสูญหายไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ตอนต่อไปเลยนะครับผม กดติดตามช่องบ่าว ไมชาเนลไว้นะครับผม